มาพี่น้อง น้ำยาขนมจีนครับ น้ำยาป่าพี่น้องเอ้ย มา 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 เลือด คอไก่ ลูกชิ้นครับพี่น้อง บาท่าไรเงาบ่ใส่เลยครับ น้ำข้นๆ มาเด้อพี่น้อง ขนมจีนนำกัน เฮ็ดกินครับ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดขายครับ บ่ได้ขายของครับ ฝนตก เบิ่งครับพี่น้อง มา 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 ไก่ ลูกชิ้น ใส่เข้าไปครับพี่น้อง มักลูกโดดก็ใส่ลูกโดด ผู้ใดมักเผ็ด น้ำข้นคักพี่น้องเอ้ย มา มา มากินนำกันครับ ขนมจีน ฮ้อนๆ อายทวนๆ อยู่ หัวตะแล้ว ใส่น้ำหลายครับ เฮ็ดกินเองครับพี่น้อง นี่ใส่ตอนเลือด ก็เบิดเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย มาบัดนี้